สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Admin Ploy จะมารีวิวหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกเหมือนได้ออกเดินทางตามหาความฝันเลยค่ะ นั่นก็คือ The Alchemist ขุมทรัพย์สุดปลายฝันของ Paulo Coelho นั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการออกเดินทางตามความฝัน และการฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ Admin Ploy หยิบเล่มนี้มารีวิว เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกชีวิตมันวนลูปเดิมๆ อยากหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ ค่ะ ฉาก Admin Ploy แต่งตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะ นั่งอยู่กลางทุ่งหญ้า ท่าทางเบื่อหน่าย พลอย เด็กเลี้ยงแกะ เฮ้อเลี้ยงแกะไปวันๆ มันน่าเบื่อจริงๆ เมื่อไหร่ชีวิตฉันจะมีอะไรมากกว่านี้บ้างนะ มองฟ้าอย่างเหม่อลอย เสียงกระซิบแว่วมา จงตามหาขุมทรัพย์ พลอย เสียงอะไรน่ะ ใครเรียกฉัน มองซ้ายมองขวา หรือว่าฉันควรจะออกเดินทางตามหาขุมทรัพย์ในฝันจริงๆ นะ เห็นไหมคะ แค่ฉากสั้นๆ ก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมว่า เรื่องนี้จะพาเราไปพบเจอกับอะไรบ้าง The Alchemist เล่าเรื่องของซานติเอโก เด็กเลี้ยงแกะที่ฝันซ้ำๆ ถึงขุมทรัพย์ที่รอเขาอยู่ที่พีระมิดในอียิปต์ การเดินทางของซานติเอโกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องเจอกับการหลอกลวง การพลัดพราก การเสี่ยงชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้พบกับความรัก มิตรภาพ และที่สำคัญที่สุดคือการค้นพบตัวเองค่ะ ตัวละครที่ Admin Ploy ชอบมากๆ คือตัวของซานติเอโกเองค่ะ เขาเป็นคนที่กล้าที่จะออกจาก comfort zone กล้าที่จะทำตามความฝัน แม้ว่าคนรอบข้างจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ก็ตาม อีกคนที่ชอบคือชายแก่ที่ชื่อว่าเมนกิเซเดกที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนซานติเอโกในการเดินทางค่ะ ประโยคที่ Admin Ploy ชอบมากในหนังสือคือ เมื่อเธอปรารถนาสิ่งใดอย่างแรงกล้า จักรวาลทั้งผองจะร่วมมือกันเพื่อให้เธอสมปรารถนา มันเป็นประโยคที่ให้กำลังใจและทำให้เชื่อว่าถ้าเรามีความตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ค่ะ โดยรวมแล้ว Admin Ploy ชอบหนังสือเล่มนี้มากๆ ค่ะ เนื้อเรื่องสนุก อ่านง่าย ภาษาที่ใช้สละสลวยที่สำคัญคือให้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและการตามหาความฝัน แต่ถ้าให้ติ ก็คงเป็นเรื่องที่บางช่วงบางตอนของเรื่องอาจจะดูแฟนตาซีเกินไปนิดนึงสำหรับ Admin Ploy นะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสนุกของหนังสือลดลงไปค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้กับชีวิต คนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจ หรือคนที่อยากจะลองทำตามความฝันของตัวเองค่ะ สรุปแล้ว The Alchemist เป็นหนังสือที่ทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง ได้กลับมาถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และเรากล้าพอที่จะออกเดินทางตามหามันหรือเปล่า ถ้าให้คะแนน Admin Ploy ให้ 9/10 เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ สนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่อยู่ข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วว่างๆมาคุยกันนะคะ